สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลลินทมิตรพาคุณผู้ชมนะฮะมาลองขับ BYD Dolphin ครับซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไซส์ที่เล็กลงมากว่า Atto ทรี นะครับ จริงๆจะบอกว่าพาคุณผู้ชมมาลองขับคุณผู้ชมก็ไม่ได้ลองขับเนาะก็เหมือนผมมาเล่าแล้วกันนะครับว่าผมได้ลองขับแล้วผมรู้สึกอย่างไรอาการตัวรถเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ข้อมูลที่พอจะบอกได้ว่าเมื่อเขาเปิดตัวทำตลาดเนี่ยเขาจะขายกันกี่รุ่นนะครับหลักๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวเปิดราคากันในวันที่ หก กรกฎาคม จะมี สอง เกรดครับก็คือตัว Standard แล้วก็ตัว Extended ระบบความปลอดภัยเนี่ยพอๆกันเลย เรียกว่าเท่ากันก็ได้ แต่ต่างกันในเรื่องของออปชันแล้วก็การตกแต่งอย่างตัว Top Extended เนี่ยนะฮะหนึ่งเลยครับกำลังมอเตอร์นะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีขนาดมากกว่า แต่ว่าตัวรถเองเนี่ยจะมี body two tone ให้เลือกด้วย สีสันก็จะแตกต่างกัน ล้อแม็กก็จะไซส์ใหญ่กว่านะครับจะเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะฮะไม่เหมือนตัวเริ่มต้นก็จะเป็น สิบหก นิ้ว มีหลังคากระจกซันรูฟมาให้นะครับเขาเรียกว่า glass roof อย่างเงี้ยแต่ที่เหลือพวกระบบความปลอดภัยทั้ง สอง เกรดเหมือนกันเลย Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งแบบ Stop and Go นะครับช่วยเบรกฉุกเฉินทั้งหน้าแล้วก็หลังหลังเนี่ยทำงานตอนที่แบบรถจะถอยออก มีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้อีก มี Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert ให้เห็นไหมครับว่าจัดเต็มมากๆ ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยควบคุมตัวรถเมื่อรถนั้นเบี่ยงออกนอกเลน สิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่ผมบอกมีให้ทั้งสองเกรดเลย ไม่ได้ต่างกันเลย ซึ่งถือว่าครบมากๆ รวมไปถึงสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้มากๆนะครับในรถหลาย segment ถามหากันตลอดก็คือกล้องรอบคัน แล้วรถจากแบรนด์จีนเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ทำตลาดรุ่นไหนรถเล็กรถใหญ่มีกล้องรอบคันมันนั้น ซึ่งเจ้า Dolphin ก็มีฮะ ถึงจะดูเป็นปลาโลมานะฮะ แต่ก็คงยังต้องการทัศนวิสัยที่ดีอยู่ แล้วก็กล้องมองรอบคันเนี่ยค่อนข้างที่จะชัด ต้องยอมรับครับ BYD นี่โดดเด่นเรื่องนี้ มองมุมต่างๆได้นะฮะ และที่สำคัญเลยก็คือตัวรถที่ผมได้ลองขับแล้วคล่องตัว นะครับ คล่องตัวช่วงล่างนุ่มนวล อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่มีความแตกต่างระหว่างตัวเริ่มต้น Standard กับตัว Extended ก็คือในเรื่องของช่วงล่างครับ ช่วงล่างทางด้านหลังของเกรด Top Extended นะครับมาพร้อมกับช่วงล่างอิสระ คือด้านหน้าเนี่ยเป็น MacPherson Strut แต่ด้านหลังนี่ต่างกัน เพราะว่าถ้าเป็นเกรด Standard จะได้เป็น Torsion Beam การเก็บอาการการให้ตัวของผิวถนนที่แตกต่างนะครับตัวเกรด Top เนี่ยจะมีการให้ตัวของช่วงล่างที่ดีกว่า เก็บอาการเนียนกว่านั่งสบายกว่า อันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นเราจะเห็นเลยว่าอาการแบบที่มัน bump นะครับอาการกระแทกเนี่ยนะครับมันจะเก็บอาการสู้ช่วงล่างอิสระไม่ได้นะครับอ่ะ ทีนี้มาดูฮะรูปโฉมโดยรวมตัวรถนะครับจุดเด่นเลยนะครับเวลาเราเห็นรถจากรูปเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออรูปโฉมนะดูมีมิติแบบหนึ่งแต่เมื่อมาสัมผัสตัวรถจริงๆมาดูครับ เขาใส่ detail รายละเอียดในการออกแบบต่างๆเนี่ยไปยังจุดต่างๆอย่างเช่นกระจังหน้านะฮะก็จะมีลวดลายนะเส้นพวกนี้นะครับ นอกเหนือจาก ตัวอักษร BYD โครเมียมแล้วนะครับไฟหน้าออกแบบดูเรียบง่ายเน้นเส้นสายที่โค้งมน คือก็ยกแบบฉบับมาจากปาโลมานั่นแหละนะครับ เห็นไหมแต่ว่าก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ เห็นไหม คือดูเรียบง่ายแต่ไม่ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ หลักๆที่เราอยากได้มีมาค่อนข้างที่จะครบนะครับ มีนี่ไฟตรงนี้ นะครับ ล้อมกรอบมาเห็นไหม นี่ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ หรือแม้แต่การตกแต่งครีบต่างๆนะครับ เป็นงานสีดำ piano black นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Extended นะครับ จะเห็นว่าตัวถังนะครับ two tone นะครับ แล้วก็เป็น two tone ไม่ใช่แค่หลังคา two tone มาที่ฝากระโปรงนะครับ เป็นสีดำนะฮะ ตัดกับ ตัวถังนะครับที่เป็นสีเทา เป็นออกแบบเทาฟ้าๆนะฮะ นี่ เนื้องานการประกอบภาพรวมใช้ได้นะครับ ดูเนี้ยบอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กครับ จะเห็นว่าเป็น เป็นอะไรอ่ะ มันไม่ two-tone นะ มันหลายสีนะนะครับ มี สาม สีด้วยกันเลยนะครับ ทั้งสีดำเงานะครับ แล้วก็สีปัดเงา แล้วก็มีการแต้มสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนไปตามสีตัวถังด้วยนะ ยกเว้นสีขาวมั้งที่จะได้ล้อแม็กอีกลายหนึ่ง แล้วก็จะเป็นสีก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านุ่ม และที่แบบโดดเด่นเลยคืออะไรรู้ไหมฮะ ยางเนี่ยคือยางหลินหลง แต่ เฉพาะของ Dolphin เลย นี่เห็นไหมครับ เป็นรูปปลาโลมา แล้วแน่นอนเลยว่านี่คือยางที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า เรื่องของ compound สูตรเนื้อยางเนี่ยก็จะต้องเหมาะสมนะครับ เพราะว่าเห็นแบบนี้เนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง วินะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาเคลมไว้ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วิ พี่เอิร์ธ Auto Dev นะครับทำตัวเลขให้เรานะครับ เจ็ดจุดสาม ถือว่าใกล้เคียงครับ ความแตกต่างระหว่างตัวเริ่มต้นกับตัว Extended Grade Top เนี่ยก็คือในเรื่องของพละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้า คันนี้ครับ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตร อันนี้คือกำลังของมอเตอร์นะครับ ถ้าตีเป็นกิโลวัตต์ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ เยอะกว่าตัวเริ่มต้น คือจุดตัดก็คือในเรื่องนี้ครับ ประสบการณ์ในการขับขี่ในการใช้รถยนต์ไฟฟ้า อยากได้ประสบการณ์ในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่แบบได้อัตราเร่งที่ดีนะครับ feeling การใช้งานต้องเลือกตัวท็อปเลยครับ แต่ตัวท็อปก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นไป วันนี้เรายังไม่ทราบราคา ถามว่าแตกต่างกันแค่ไหน ถ้าไปเทียบกับเกรดเริ่มต้นนะครับ Standard Range ก็จะมีอัตราเร่งประมาณสัก สิบสอง กว่าๆ ซึ่งแบบอาจจะไม่รู้สึกว่ามันต่างจากรถยนต์น้ำมันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราได้นะครับ ถ้าเทียบกับรถยนต์น้ำมัน รถยนต์สันดาปทั่วไปก็ B segment แล้วกัน แต่สิ่งที่เจ้า Dolphin ดูโดดเด่นก็คือพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ช่วงล่างที่นุ่มนวลครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลัง แล้วนุ่มนวลจริงๆนะครับ คือมันยังให้ความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ แล้วก็ setup ในเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้ามาค่อนข้างที่จะตอบสนองมาเหมาะสมกับช่วงล่างมากๆ นั่งไม่ว่าจะเป็นคนขับนะครับ คนโดยสารฝั่งซ้าย แล้วก็คนนั่งทางผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย ซับแรงสะเทือนได้ดี การให้ตัวของช่วงล่างครับ มันมันโดดเด่นเลย ส่วนหนึ่งก็เป็นอานิสงส์จากช่วงล่างอิสระ multi-link นะครับ และที่ผมชื่นชอบก็คือว่าในรายละเอียดของการตกแต่งเนี่ย แม้แต่ตัวล้อแม็กครับ เห็นเห็นน็อตล้อไหม ยังทำสีมา แต่ปัญหาก็คือเวลาเปลี่ยนเนี่ย เวลา service เนี่ย มันจะมันจะถลอกไหม คือเนี่ยน็อตก็ยังทำสีมา ก็จะเป็นปัญหาของอู่ช่วงล่างแล้วนะ ถูกต้องไหม จะเป็นปัญหาของเขาแล้วนะครับ ตัวนี้ยางก็เป็นตัว Comfort เน้นความนุ่มนวล Comfort Master โอ้โห ตรงรุ่นเลยนะครับ เน้นนุ่มนวลแน่นอน ไซส์ยางเป็น สองศูนย์ห้า ครับ ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ถ้าตัว Standard ได้ สิบหก นะ สองศูนย์ห้า ไม่กว้างไม่แคบเกิน ถือว่าเหมาะสมกับรถไซส์นี้นะครับ แล้วก็เราจะได้เห็น detail การออกแบบเนี่ยที่มองเห็นได้ตั้งแต่แบบทั้งภายนอกภายในนะครับ งานต่างๆเนี่ยถ้าเรามาดูนะครับ อันนี้กระจกเนี่ยยังเป็นกระจกใสอยู่ จะเห็นเลยว่าจะมีการเว้นทำโค้งทำคลื่นนะครับ ก็เป็นการผสมผสานให้มาดูว่ามันเป็นปลาโลมานะ อยู่ในน้ำนะ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็กล้องรอบคันนะครับ เนี่ยก็ซ่อนค่อนข้างเนียนนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวหลังคานะครับ ก็ตัดเฉดกันให้เข้าชุดกันเห็นไหมมีไฟส่องด้วยนะ ยิงพื้นนะครับ แล้วก็ shape ด้านข้างตัวรถดูเรียบๆแต่ก็ยังแบบแฝงเส้นนะครับที่ดูแบบไล่อากาศนะฮะ นี่ เนื้องานภาพรวม ประตูจะหนักๆนิดๆนะครับ แต่ไม่หนักมากนะฮะ แล้วก็มีเสาอากาศเป็น shark fin อ่ะควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะ Dolphin จะมาแบบเข็มๆตั้งๆ ก็ยังไงอยู่ยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้นะฮะกระจกหลังคานะครับ แล้วก็ ground clearance ครับจะไม่ได้สูงมาก ก็เป็นรถยนต์นั่งนะครับขึ้นลงสะดวกแน่นอน แต่ว่าบางคนก็อาจจะเป็นห่วงนะครับเรื่องของพื้นที่นะฮะซึ่งเขาเก็บพื้น protect แบตมานะครับแผ่นปิดแบตค่อนข้างจะเรียบเนียนเลยนะอันนี้ถือว่าเขาทำได้ดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับยังคงต้องระมัดระวังในการกระแทกอยู่ดีเนาะแล้วก็ความสูงระดับนี้เนี่ยมันก็ไม่ถึงกับเตี้ยเกิน แต่มันก็ไม่ได้สูงจนแบบ Atto ทรีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขับด้วยความระมัดระวังแล้วกัน แต่ข้อดีคือพอเขาปิดด้านใต้มาหมดเรียบเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวรถที่โค้งมนแบบนี้เนี่ยทำให้รถเนี่ยมันจะมีความลู่ลมลดแรงเสียดทานอากาศลงไปได้ ก็ช่วยให้การใช้งานการวิ่งเนี่ยมันก็ประหยัดในเรื่องของกำลังไฟไปด้วยนะครับแบตเตอรี่ครับในรุ่นตัวท็อปเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ที่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็จะได้แบตเตอรี่มากกว่าในเกรด standard ด้วย ในเกรด standard จะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วก็รองรับการชาร์จไฟนะครับ ดี ซี กระแสตรงนะครับ รองรับสูงสุดได้ถึง แปดสิบ กิโลวัตต์ ก็จากหัว ซี ซี เอส Type ทู นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น standard จะรองรับอยู่ที่ หกสิบ กิโลวัตต์นะจะรองรับกระแสการชาร์จตรงเนี่ยได้น้อยกว่า แต่ตัวนี้รับได้ แปดสิบ ก็ต้องทำความเข้าใจว่าใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือยังไม่เคยใช้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าคุณไปชาร์จในตู้ที่แบบมีคนมาแชร์ด้วยก็คือมีมีเขาเรียกอะไรตู้หนึ่งตู้มีคนมาชาร์จร่วมกับเราเนี่ยสมมุติว่าตู้นั้นปล่อยกระแสไฟได้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็จะถูกลดทอนกันหารครึ่ง หารสองไปก็จะเหลือคันละ หกสิบ คือไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่ารถคุณรองรับกระแสไฟได้เท่าไหร่ สมมุติอย่างคันนี้ได้ แปดสิบ ใช่ไหมแต่ตู้พอมันถูกแบ่งไปแล้วมันก็ปล่อยให้คุณได้แค่ หกสิบ นะครับเพราะฉะนั้น ระยะในการชาร์จก็จะยืดออกไปอีกหน่อยนึงนะฮะ ไล่ฝ้ากระจกมองหลังมีให้นะครับแล้วก็ที่ผมชอบมากๆเลยคือ detail ของการออกแบบเส้นสายของไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็เนี่ยดูดิเป็นคลื่นนะเป็นเส้นคลื่นแล้วก็ร้อยถักทอแล้วก็มีอักษร Build Your Dream นะครับ บี วาย ดี นั่นเองนี่ เอกลักษณ์มากมองด้านท้ายขับมาจะรู้สึกเลยว่ามันใกล้เคียงกับทางด้านของ Atto ทรี นะครับมีเอกลักษณ์มี ดี เอ็น เอ ของค่ายอยู่นะครับไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกหลอดนะครับอย่างไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับไฟถอยเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้คู่แข่งขันนะครับที่พอจะนึกถึงกันได้อย่าง Ora Good Cat เนี่ยไม่มีนะฮะ นะครับแต่เขาเนี่ยมี เอ็ม จี สี่ มีไหม เอ็ม จี สี่ ไม่มีแต่ เอ็ม สี่ บอกว่าเขาออกแบบด้านหลังเนี่ย ในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์มาอย่างดีนะครับ เวลาที่รถวิ่งไปแล้วอากาศจะตลบขึ้นมาเนี่ยเขาบอกเขามีคลีบตัวท็อปนะเขามีคลีบ ducktail ดักเอาไว้ อ่าแต่ ORA เนี่ยไม่มีนะครับแต่คันนี้คือมีที่ปัดน้ำฝนเลยก็จบไปนะครับฝาท้ายยังไม่เป็นไฟฟ้าแต่ว่ามีโช้คค้ำมาให้เก็บสัมภาระได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนักแต่ว่าสามารถที่จะพับเบาะได้พับเบาะพนักพิงนะครับแยกได้เป็น สี่สิบ หกสิบ นะครับนี่ แล้วก็พับไม่ยากนะครับ มีสลักนะฮะดึงปึ๊บนะฮะ ไม่ถึงกับเรียบกริบนะครับแต่ก็ยังพอที่จะวางของในแนวนอนขึ้นมาได้นะฮะอันนี้ถือว่าก็มีความอเนกประสงค์อยู่ในตัวเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราไม่พับเบาะมันจะได้แบบแค่นี้ฮะใส่กระเป๋าเดินทางนะครับได้ประมาณนึงแล้วก็ ถ้าดูด้านในก็จะเป็นที่เก็บของได้อีกนะครับมันจะลึกลงไปแล้วก็ด้านล่างสุดก็จะเป็นพื้นแล้วนะครับนี่ก็ใส่ของได้แบ่งเป็นสองชั้นด้วยกันแล้วก็จะได้เห็นลวดลายของงานพลาสติกนะครับที่พยายามตกแต่งนะฮะเป็นคลีบเป็นคลื่นอะไรพวกนี้ เซ็นเซอร์ท้ายนะครับ ก็ ใครอยากจะไปติดตั้งเป็นฝาท้ายไฟฟ้าก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการตกแต่งด้วยงานสีดำเป็น No Black นะครับ ภายในนี่เลยฮะดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูแปลกตามีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ ยังคงความเป็น บี วาย ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอแนวตั้งนะครับขนาดแบบสิบกว่านิ้วเนี่ยที่สามารถที่จะหมุนได้นะครับ นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นแนวตั้งก็ได้เป็นแนวนอนก็ได้ก็เป็น จุดเด่นของเขาเลยนะครับอย่าง Atto ทรี ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับพวงมาลัยเวลาเราปรับพวงมาลัยสูงต่ำเนี่ยมันก็จะขยับตามไปด้วยข้อดีคือพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะไม่บังหน้าจอเลยและที่ผมอยากจะติทิ้งก็คือมันอาจจะเล็กไปหน่อยผมอยากให้หน้าจอมันเต็มเลย เนี่ยมันเหลือพื้นที่ตั้งเยอะมากนะครับให้เต็มเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำให้สถานะต่างๆที่แจ้งเตือนเราเนี่ยมันดูแบบเต็มหน้าจอไปหน่อยแล้วมันดูยากแต่ถ้าหากว่าเป็นรถของคุณนะครับคุณซื้อรถมาใช้ขับไปสักพักหนึ่งทำความเข้าใจกับมันหน่อยก็น่าจะพอมองได้แล้วนะครับเพราะว่าผมมองว่าตัวหนังสือเองก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับมันก็มีไซส์ที่มันโอเคอยู่เพียงแค่ว่า มันติดกันไปหน่อย นะฮะอยากดูทริปนะครับกดที่ปุ่มที่ปลายของตำแหน่งของก้านไฟนะครับแล้วก็ตัวรถมาพร้อมกับระบบไฟสูง auto ด้วยระบบเปิดปิดไฟหน้า auto ด้วยมีให้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบสามก้านตกแต่งด้วยงานสีดำ piano black นะครับมีปุ่ม multifunction นะครับต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายนะครับปุ่มควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับปุ่มเว้นระยะห่างของตัวรถจากรถยนต์คันด้านหน้านะฮะปุ่มกดหมุนจอแล้วก็ปุ่มควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะฮะส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มวางสายรับสายนะครับสั่งงานด้วยเสียงนะครับปรับ volume ต่างๆก็กดตรงนี้หรือแม้แต่การใช้งานในเรื่องของโหมดนะครับว่าคุณต้องการที่จะฟังเพลงจากอะไรนะครับก็สามารถที่จะกดได้ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยก็สามารถปรับน้ำหนักได้นะครับให้เป็นน้ำหนักแบบพวงมาลัยสปอร์ตหรือว่าจะเป็นแบบสบายนะครับขับใช้งานในเมืองไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนักขับใช้งานในเมืองไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนักก็ใช้เป็นแบบสบายๆก็ได้ตัวจอตัวนี้ก็รองรับภาษาไทยด้วยหลายๆท่านบางทีอาจจะงงมันจะเหมือน Google Translate ซะหน่อยแต่ว่าก็ยังพอเข้าใจได้นะฮะแล้วก็การใช้งานเนี่ยมีฟังก์ชันต่างๆที่คุณสามารถเข้าไปตั้งค่าได้อย่างหลากหลายเลยนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะฮะแล้วดูครับ ความไหลลื่นถือว่าโดดเด่นที่โดดเด่นกว่าในรถกลุ่ม B segment ด้วยกันก็คือในเรื่องของความชัดความกว้างของหน้าจอที่ไม่ว่าจะไปจอดตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างชัดเจนเลยนะครับบอกในเรื่องของพลังงานระยะทางที่ตัวรถสามารถวิ่งได้นะฮะจากแบตเตอรี่ เป็นอย่างไรบ้างการตั้งค่าเห็นไหมฮะระบบช่วยบังคับเลี้ยวก็คือพวงมาลัยนะครับระบบช่วยเบรกนะครับต้องการแบบไหนนะฮะ เอ ดี เอ เอส ครับระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆคุณสามารถเข้าไปตั้งค่าเปิดปิดได้ก็มากันครบเลยนะฮะเห็นไหมแล้วก็เลือกได้ด้วยเช่น ระบบช่วยแจ้งเตือนนะครับ การชนล่วงหน้านะครับต้องอ่านให้แบบพอเข้าใจก็คือระบบแจ้งเตือนการชนแล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินนั่นแหละนะครับคุณต้องการจะให้มันแจ้งเตือนแบบไหนสาย เอ่อคือแบบมันอาจจะดูสุ่มเสี่ยงซะหน่อยนะครับว่าสายเกินไปหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ก็คือการทำงานแบบไม่ต้องเร็วมากนะครับเลือกระดับแรกก็ได้นะครับหรือต้องการที่จะเป็นปานกลางนะครับหรือว่า แบบก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้บางทีตัวหนังสือมันอาจจะดูแบบงงๆนะครับแต่ใช้ไปสักพักหนึ่งก็เข้าใจได้นะครับ มีระบบช่วยดูนะครับจุดบอดนะฮะเช่นจุดอับสายตา Blind Spot Rear Traffic Alert เป็นต้นนะฮะ หรือแม้แต่ระบบช่วยแจ้งเตือนเวลาที่เรานั้นจะถอยหลังก็ตามนะครับ ระบบช่วยจอดรถก็มีเห็นไหมฮะเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะครับมุมภาพรอบคันเป็นต้นตัวรถยังมาพร้อมกับระบบที่จะแจ้งเตือนเมื่อรถนั้น อาจจะ มีความเสี่ยงที่จะมีรถสวนมาเวลาที่เรานั้นจอดรถแล้วเราก็จะลงจากรถเวลาเราจะเปิดประตูครับมันก็จะใช้เซ็นเซอร์ที่ เหมือนกับเซ็นเซอร์ของ Blind Spot นั่นแหละนะครับในการแจ้งเตือนเรานั่นเองนะฮะกระจกครับ ยังไม่ได้เป็นแบบตัดแสง auto นะครับก็จะต้องปรับเอาด้วยมือนะครับแต่ไฟภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับมีกล่องเก็บแว่นมาให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ นะครับที่เหลือก็จะเป็นมือจับถุงลมครับเข้าใจว่าประมาณ หก ตำแหน่ง เดี๋ยวรอสเปคจริงๆ จังๆ อีกครั้งเมื่อรถนั้นเขาเปิดราคาแล้วในวันที่ หก กรกฎาคม ค่อยมาไล่สเปคกันอีกทีว่ามีอะไรให้และแตกต่างกันอย่างไรในแต่ละเกรดนะฮะ ที่ผมชอบมากๆ คือดีไซน์ที่มันดูไม่จำเจนะครับ เราอาจจะเห็นรถญี่ปุ่นมารถยุโรปมา แต่พอวันนี้เราเห็น บี วาย ดี จากจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย เราเห็นครับว่า detail ต่างๆเนี่ยมันดูแปลกตา แล้วมันดูมีอิสระในการออกแบบที่ทำให้เราแบบมีอะไรให้พูดมากกว่ารถญี่ปุ่นในอดีตนะครับ อย่างช่องพวกนี้เป็นคลื่นเนี่ยคุณก็ยังสามารถจะพอได้วางของได้นะครับ งานบุนวมตรงนี้นะครับ เห็นไหม วัสดุต่างๆ ถือว่าทำดีกว่าพวกกลุ่ม Eco Car ที่ขายอยู่ในบ้านเราหลายๆเจ้า แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน ถ้าเรามองในแง่ของการใช้งานง่ายยากอย่างไรเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวรถจาก บี วาย ดี โดดเด่นก็คือ เขาไม่ได้ออกแบบให้มันซ้ำใครอะแม้ว่าผู้ใช้งานเองจะต้องปรับตัวอยู่บ้าง แต่มันไม่ได้ยากจนเกินไปครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ วางของได้ แต่ไม่ใช่ wireless นะ wireless มาอยู่ตรงนี้ครับ นี่มี wireless charge ให้ อันนี้ตัวเริ่มต้นไม่ได้ นี่ปรับ volume นะฮะ เครื่องเสียงก็ไม่ได้แบบถึงกับโดดเด่นมากนะครับ ก็คือฟังได้นะฮะ ปรับแอร์นะครับ ปุ่มแอร์ auto ปุ่มไฟฉุกเฉินนะฮะ ก็เลื่อนเอา ปุ่มระบบการขับเคลื่อนนะครับ โหมดการใช้งาน normal sport eco นะครับ มีให้ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้า D N R ปุ่ม P อยู่ด้านข้าง นี่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ตรงนี้เป็นช่องเก็บของเลื่อนสไลด์ได้นะครับ ใส่ของได้ ใส่สายชาร์จได้ แล้วก็มีช่องพอร์ตนะครับ ยู เอส บี Type C Type A แล้วก็มีช่องใส่เมมด้วย มี Power Outlet ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้ หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ มีช่องวางแก้วที่รู้สึกว่ามันจะเล็กเกินไปสักหน่อยสำหรับแก้วเยตินะฮะ แล้วก็มีปุ่มนะครับ เป็นสลัก Parking นะครับ Auto Brake Hold แล้วก็ปุ่มควบคุมตัวรถนะครับ เช่น Traction Control นะครับ คอนโซลตรงนี้นะครับไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ แต่เว้นเว้าได้นะครับ ตรงกลางสามารถใส่ของตรงกลางคอนโซลกลางได้นะฮะ อาจจะรู้สึกว่า มันเบียดขาตรงหัวเข่าสักนิดหน่อย แต่ไม่มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเขาพยายามออกแบบให้บริเวณคอนโซลกลางเนี่ยมัน slim แล้ว รถญี่ปุ่น B segment บางเจ้ายังเบียดขามากกว่านี้ คันนี้ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะที่เท้าแขนทั้งสองฝั่งนะครับ เท้าได้จริงและอยู่ในระนาบที่มีความใกล้เคียงกันในด้านของความสูง เพราะฉะนั้นเวลาคุณขับรถนะครับ เวลาที่คุณต้องการที่จะพักแขนเนี่ย มันจะรู้สึกว่าวางแขนแล้วสบายอยู่ แล้วก็เห็นไหมครับการออกแบบเนี่ยที่เปิดเนี่ยเหมือนแบบเหมือนเป็นครีบปลานะฮะนี่ลำโพงของเขานะครับ ช่องแอร์เป็นทรงกลม แอร์ก็ลม flow ดีนะครับ แม้ว่าบ้านเราจะร้อนเนี่ย แต่ก็ถือว่าเอาได้นะครับ เพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องไปติดฟิล์มให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีหลังคาสลูปด้วย ซึ่งข้อติติงก็คือ ไอ้ตัวม่านหลังคาเนี่ยมันค่อนข้างจะดูโปร่งไปซะหน่อย อยากให้มันทึบกว่านี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องชื่นชมนะครับก็คือ เขาให้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาเลยครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ปรับไฟฟ้า หก ตำแหน่ง ฝั่งผู้โดยสารปรับไฟฟ้า สี่ ตำแหน่ง และนั่งสบายมากๆ ตำแหน่งท่านั่งต่างๆ หรือแม้แต่ความนุ่มของตัวเบาะ อาจจะไม่ต่างจาก Atto ทรี มากนักนะครับ ในเรื่องของเกรดวัสดุนะครับ แต่ตัวนี้จะเห็นว่าเบาะก็จะเป็นแบบเหมือนกึ่งๆหนังกลับเหมือนกันนะ กึ่งๆนะ ตรงกลางนะ ก็ยึดตัวเราให้ติดอยู่กับเบาะได้ดี เพราะว่ารถเนี่ยเห็นแบบนี้ก็อัตราเร่งดีใช่ย่อยใช่ไหมฮะ เวลาเข้าโค้งเวลาต้องการขับแบบสวิสวัสนะครับ ในการที่จะแบบโยกตัวรถแซงรถยนต์คันด้านหน้านะครับ ก็สามารถที่จะยึดเกาะตัวเราได้ดีด้วยนะฮะ แล้วเบาะนั่งสบาย อันนี้ผมชื่นชมเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความนุ่ม มีความซอฟต์นะครับ ในเรื่องของฟองน้ำที่ดี หมอนรองศีรษะเนี่ยนุ่มนะฮะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของกระจกครับ ตัวกระจกเนี่ยสามารถกดแบบครั้งเดียวนะครับ ได้ทุกตำแหน่งเลย แต่สิ่งที่ตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้ก็คือเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเนี่ย ตัว standard ไม่ได้นะ แล้วก็ wireless charge ไม่ได้นะ อย่างที่ผมบอกไป วันนี้เนี่ยก็เรียนคุณผู้ชมเลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้เจาะหน้าจอแบบละเอียดนะครับ หรือเข้าไปใช้ฟังก์ชันโหมดต่างๆ เพราะว่าระยะเวลามันจำกัด แต่อนาคตถ้าหากว่าได้ยืมรถเอามาอีกอาจจะเจาะเป็นเรื่องๆไปนะครับ เพราะวันนี้ก็ถือว่าพาดูตัวรถเป็นภาพรวมนะครับ จะเห็นว่าเบาะเห็นไหม รถในกลุ่ม B segment น่ะมีเบาะรุ่นไหนบ้างอ่ะที่เบาะดูแบบหวือหวาขนาดนี้นะครับ ก็ใกล้เคียงกับตัว Atto ทรี มากๆนะครับ มีช่องเสียบของเนี่ยแล้วบุมาเห็นไหมฮะ ความพรีเมียมของตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ ใส่ของได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ยังสามารถจะวางแก้วได้ แล้วก็มี ยู เอส บี Type A Type C ให้อย่างละตำแหน่งด้วย มีไฟเรืองแสงเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นไฟหรือเปล่านะ แต่ผมดูเหมือนมันก็ดูแบบสะดุดตาดีนะครับ แต่ไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบส่งแอร์จากทางด้านหน้าสักหน่อยนะฮะ และที่ชอบมากๆเลยคือความเอนของพนักพิง นอกเหนือจากเบาะที่นุ่มแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพนักพิง แล้วก็ตัวเบาะรองนั่งแล้วเนี่ย เบาะค่อนข้างใหญ่ เมื่อเทียบกับรถไซส์พอๆกันแล้วนะครับ พื้นที่วางขาเหลือๆ ประมาณใคร ถ้าเทียบกับในกลุ่ม B segment ประมาณ Nissan Almera แต่เบาะนั่งสบายกว่า อ่ะ พื้นที่วางขาเนี่ยประมาณ Nissan Almera นะครับ เอ่อ แต่ว่าเบาะนั่งสบาย ตำแหน่งท่านั่งดีนะครับ เวลาเปิดประตูนะครับ เข้ามานั่งเนี่ย ผู้สูงอายุก็อาจจะไม่ได้บ่นมากมายนักนะครับ เพราะว่าเบาะก็ไม่ได้ต่ำเหมือนพวกแบบ Honda City ถือว่านั่งได้ดี แล้วก็ตัววัสดุในเรื่องของการเอาหนังมาหุ้มเนี่ย ผมถือว่ามันดู คือทนทานไหมไม่รู้หรอก แต่มาจับมาสัมผัสมันเนียนอยู่นะฮะ มีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ด้านในบุยางมาด้วย เพื่อที่จะยึดเกาะตัวแก้วเอาไว้นะฮะ แล้วก็ที่เท้าแขนค่อนข้างนุ่มฮะ ที่เท้าแขนบริเวณแผงข้างประตูบุนุ่มมาให้ แล้วก็เท้าได้จริงนะครับ สามารถที่จะใส่ขวดน้ำเป็นขวดเล็กอะครับ ทั้งทางแผงข้างประตูทางด้านหน้าและทางด้านหลังใส่ได้เลย แล้วก็ยังมีการบุตรงนี้ให้ด้วย ซึ่งมันก็อาจจะช่วยได้อะครับในเรื่องของการสัมผัส เวลาเราผลักออกไปอะไรแบบนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วเวลาเราเท้าแขนจะอยู่แค่ประมาณตรงนี้นะฮะ แล้วก็ headroom ครับ อย่างผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยผมไม่มีปัญหาหรอกในการนั่งนะครับ แต่เจ้าต้าเนี่ยที่เป็นคนแบบเจ้าเนื้อตัวใหญ่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนมานั่ง ก็บอกว่าศีรษะอาจจะแบบเกือบจะติดแล้ว ถ้าขยับตัวเนี่ยนะครับก็อาจจะติดหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเนิน เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับหลังคาสลูปไงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคานนะฮะ ตัวหมอนรองศีรษะนะครับ อยากนั่งให้สบายยังไงก็ต้องดันขึ้นนะครับ ถ้าดันลงเนี่ยมันก็จะเป็นตำแหน่งแบบนี้ มันก็จะดันหลังนั่งไม่ได้นะฮะ นี่ แล้วก็มีให้ สาม ตำแหน่งนะครับ สามารถที่จะรองรับคนนั่งตรงกลางด้วยนะครับ แต่ที่ผมชอบมากคือพื้นที่วางขาครับ ที่มันแบบเห็นไหม พอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า มันไม่มีอุโมงค์เกียร์ มันขยับได้หมดนะครับ นั่งยิ่งถ้าไม่มีคนนั่งนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม นั่งได้นะครับ ร้อนหน่อยมาเอาแอร์หน่อยได้นะฮะ แล้วก็ยังมีไฟที่เพดานเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ มือจับนี่เป็นแบบ soft ด้วยเห็นไหม จับแล้วเราก็แบบนั่งกันไป สิ่งที่จะติติงคือ belt ครับไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ เห็นไหมอ่า อันนี้ก็คาด belt ไป แล้วก็เบาะก็พับครับ มีตัวสลักนี่นะครับ ดึงปึ๊กนะครับ แล้วพับลงมา แต่ไม่สามารถที่จะปรับเอนเลือกระดับในการปรับเอนได้นะครับ แต่ตำแหน่งที่เขาให้มาเนี่ย ผมมองว่ามันมันไม่มากไม่น้อยกำลังพอดีเลยทีเดียวครับ ก็หลังจากที่ได้ลองขับนะครับ ภาพรวมของ BYD Dolphin เนี่ย ผมมองว่าเป็นรถ City Car อี วี ที่เหมาะสมกับการใช้งานมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองว่าเราเน้นการใช้งานในเมืองออกต่างจังหวัด ในเขตที่มันไม่ได้ไกลมากนะก็คือมีระยะทางชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็เน้นการใช้งานตัวรถทุก ๆ วัน เป็นรถขับไปทำงานขับไปเดินทางเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปช้อปปิ้งไปตลาดอะไรแบบนี้ผมมองว่ามันตอบโจทย์หมดเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยครับพื้นฐานตัวรถทั้ง สอง เกรดเนี่ยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่แบบเต็มระบบเลย ซึ่งมันครบมากๆนะฮะอย่างที่ผมบอกครับมีทุกอย่างกล้อง Blind Spot Rail Cross Traffic Alert แจ้งเตือนการชนทางด้านหน้าช่วยเบรกฉุกเฉินควบคุมตัวรถ Adaptive Cruise Control มันครบเลยนะฮะทั้งสองเกรด ทีนี้คุณก็ต้องไปเลือกแค่ว่าจะเลือกรุ่น Standard หรือว่า Extended นะครับแค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าต้องการ Feel อี วี จริงๆก็ยอมแบบจ่ายเพิ่มไปเลยครับ ไปเลือกท็อปสุดไปเลยเนาะแต่ถ้าหากว่าต้องการแค่เอาไว้ใช้งาน แล้วก็ระบบความปลอดภัยครบๆอ่ะก็เลือก Standard ได้ถูกต้องไหมอีกอย่างหนึ่งที่เขายังมีทั้งคู่เนี่ยคือระบบตรวจวัดแรงดันลมยางเออผมอาจจะลืมพูดไป ก็มีให้นะครับซึ่งก็ถือว่ามันมันครบหมดเลยนะ อาจจะขาดไปอย่างเช่นระบบช่วยถอยจอดซึ่งผมมองว่าระบบพวกนั้นบางทีเราไม่ได้ใช้อะครับเพราะว่าเขามีกล้องรอบคันมาให้ แล้วก็หน้าจอมันใหญ่มากมันช่วยเราได้เยอะเลย บวกกับเซ็นเซอร์ที่มันแบบ detect วัตถุ อันนี้คือผมสรุปให้ตอนท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมฟังก์ชันต่างๆมันโอเค แล้วก็ อี วี ได้เรื่องความประหยัดในการใช้งานณเวลาที่คุณใช้อยู่แล้ว นะครับไอ้เรื่องอื่นๆ อย่างเช่น ราคาแบตเตอรี่จากเบแบตเตอรี่นะครับจะเป็นอย่างไรสำหรับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี คือมันเป็นมันเป็นปลายทางแหละใช่นะครับมันเป็นปลายทางว่าถ้าอนาคตมันจำเป็นต้องเปลี่ยนหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับว่ามันยังมีราคาที่สูงอยู่ณวันนี้เนาะแต่ผมมองว่าถ้าคุณเป็นคนแบบใช้รถปกตินะครับไม่ได้คิดว่ามันจะต้องไปเจออะไรที่มันหนักหนาเนี่ยผมมองว่า มันรถที่ใช้งานได้แล้วมันได้ความประหยัดในส่วนของขณะที่เรายังใช้งานมันอยู่แล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องคำนึงกันหน่อยนะครับก็คือคุณเองอ่ะจะต้องเป็นคนที่แบบอาจจะซื้อรถคันนี้ครับเป็นคันที่สองคันที่สามของบ้านครับอาจจะไม่ใช่รถที่แบบเป็นคันเดียวเลยอ่ะคือโอเคอาจจะใช้ทุกวันเป็นคันเดียวได้นะแต่ไม่ควรจะเป็นรถที่มีอยู่เพียงแค่คันเดียวอ่ะคือทุกวันใช้คันนี้ได้แต่ควรจะมีรถอีกคันด้วยแล้วก็ยังแนะนำว่าควรจะยังเป็นรถยนต์สันดาปเป็นน้ำมันเป็นไฮบริดก็ได้ นะครับเพราะ บี วาย ดี เนี่ยเราก็เห็นกันดีนะครับว่าพอรถยนต์ไฟฟ้ามันใหม่ในบ้านเราเนี่ยแล้วก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของรถไปเจออุบัติเหตุนะครับแล้วต้องเบิกอะไหล่รออะไหล่บางตัวนานต้องรอเคลมแล้วรถต้องใช้ทุกวันเนี่ยถ้าหากคุณมีรถเพียงแค่คันเดียวเนี่ยคุณจะเจอปัญหาแน่นอนแล้วก็จะต้องมานั่งโวยวายกันนะครับนู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งผลกันหลายอย่างครับเพราะว่าแบรนด์ก็ใหม่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการจัดการต่างๆการสต็อกอะไหล่มันมีผลหมดเลยเตือนกันไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่พูดนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ inbox ของผมนะครับในกล่องข้อความของเพจอ่ะมีคนทักมานะครับในรถยนต์หลายๆโมเดลเลย ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้านะ ก็คือมีทั้งรถยนต์ไฟฟ้ามีทั้งไฮบริดมีทั้งรถยนต์สันดาปแล้วก็หลายๆรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่แบบเราเคยเตือนไว้แล้วว่าถ้าคุณเลือกรุ่นนี้คุณต้องระวังอันนั้นระวังตรงนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าวันหนึ่งนะครับที่มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วมันมีผลกระทบต่อคุณซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่แจ็คพอตหรือคุณอาจจะเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในสิบก็ได้ เราเองก็บางทีเนี่ยเหนืออำนาจที่เราจะช่วยเหลืออะไรได้ นะครับฉะนั้นเตือนกันไว้ก่อนให้คุณก่อนซื้อเนี่ยสำรวจตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยเหมาะไหมที่จะใช้ product อันนั้น product อันนี้ความเสี่ยงเป็นอย่างไรดูแลตัวเองได้แค่ไหนนะครับกำลังต่างๆที่เราจะสามารถรับผิดชอบต่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้ก็นำเรียนกันแบบนี้นะครับก็ฝากทุกท่านครับกดติดตาม MassAutoCar ในทุกช่องทางแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ